สวัสดีครับก็กลับมากับผมนะครับ Joefy Hendrix อีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงเรื่อง Triad นะครับ ลงลึกลงไปอีกจาก EP ที่แล้วที่เราพูดถึง Triad คร่าวๆว่า Triad นั้นมันคืออะไร แล้วก็วิธีการเล่นหรือว่าการมอง Triad เป็นยังไงนะครับ คือจริงๆแล้ว Triad ก็คือเป็นโน้ต3เสียงที่อยู่ในแต่ละคอร์ดนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมทบทวนครั้งที่แล้วนะครับ ก็เป็น Triad ในคีย์ในคอร์ด C ก็จะมีโน้ต C E G Triad ในคอร์ด D minor ก็จะมีคอร์ดจะมีโน้ต D นะครับโน้ต F แล้วก็โน้ต A ต่อไป E minor ก็จะมีโน้ต E แล้วก็โน้ต G แล้วก็โน้ต B นะครับ แล้วต่อไป F major ก็จะมี นะครับ G dominant 7 A minor นะครับ แล้วก็ B half diminished แล้วก็จบที่ C เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้วันนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องของ triad แล้วก็ การ สร้าง tension แล้วก็ release นะครับ ก็คือ tension คืออะไร ตามที่ผมเข้าใจเนาะในที่ผม ซื้อคอร์สมาอ่านนะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึง triad ในมุมมองที่ละเอียดมากขึ้นเนาะนะครับอย่าข้ามมาดูตรงนี้เลยนะครับ triad ที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือการนำ triad เพื่อมาสร้าง melodic ก็คือการประสาน นะครับ การประสานหรือว่าการทำให้เกิด tension เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า the important things here is that we are using triad in a melodic way นะครับ เอามาใช้ในการประสานของคอร์ด We are not simply play C major triad over C major chord เราจะไม่เล่นคอร์ด C major triad อยู่บนคอร์ด C อย่างนั้น หรือว่าเราจะไม่เล่นคอร์ดE minor triad จะไม่เล่น E minor triad บนคอร์ด E minor อย่างเงี้ย มันก็จะไม่เกิดการ harmonic อะไรใดๆเนาะ ทีนี้ ในเรื่องนี้ที่เขาจะบอกนะครับ มันเป็นเรื่องของ it's all about tension and resolution resolution นั่นคือเหมือนประมาณว่าการลงเอยอะครับ ประมาณว่าเหมือนการไปให้มันตึงให้โน้ตมัน out แล้วก็ มีการ resolve กลับมา release กลับมานะครับ Using the diatonic triad นะครับ เราก็จะใช้ไอ้ diatonic triad ที่เราเรียนมาเมื่อกี้นั่นแหละครับ ทีนี้มาลองเล่นในนะครับ มาเล่นบนคอร์ดที่เป็นคอร์ด C major 7 มาดูว่ามันจะได้ tension อะไรบ้างนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เขาบอกว่า เนี่ยครับเขามาแยกตัวประกอบให้ดูว่าในแต่ละ triad ของแต่ละคอร์ดมีอะไรบ้าง สังเกตดูจะมีโน้ต F ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไหนมีโน้ต F มีโน้ต F จะสังเกตว่าตรงนั้น Quality ของโน้ตจะกลายเป็น tension หมดเลยนะครับ tension ก็คือมันจะมีความ สร้างความตึงเครียดเนาะ แล้วมันจะทำให้เกิดโน้ตต่างๆ เกิดเป็นคอร์ดโทนต่างๆ อย่างเช่น พวกคอร์ด A minor 9 C 7 อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตรงนี้ต่อเนาะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันด้วยนะครับ เมื่อกี้บอกว่าไอ้โน้ต F เนี่ย เมื่อมันเข้าไปร่วมอยู่ในคอร์ดต่างๆ แล้วมันจะสร้าง tension อะไรได้บ้างนะครับ โอเค เขาบอกว่าถ้าเราใช้ โอเคนะครับ when sustains over C major chord เมื่อเราค้างเสียงนะครับ โน้ตพวก triad ที่เราว่าเนี่ยบนคอร์ด C major chord นะครับ มันก็จะได้ tension ต่างๆ อย่างเช่นถ้าเราเล่น E minor triad มันก็จะเป็นแค่ คอร์ด C major 7 ธรรมดา นะครับ E minor triad ก็อย่างเช่นเนี่ยครับ จะมีตัว major 7 ก็คือตัวนี้ครับ นะครับ จะได้คอร์ด C major ธรรมดา ต่อมาถ้าเราใช้ G triad เล่นบนคอร์ด C major 7 จะได้เป็นเสียง C major 9 นะครับ ทีนี้เรามาลองฟัง sound C major 9 ว่าเป็นยังไงเนาะ C major 9 นี่ครับ เราใช้ triad G major 7 แต่ว่าเรายืม2โน้ตนี้มาแล้วมาเล่นบน โน้ต C โน้ต E นะครับ 1 กับ 3 ของคอร์ด C แล้วก็ใส่ triad ของ G เข้าไป ก็เลยเป็นที่มาของคอร์ด C major 9 นะครับ ต่อมาถ้าเราใช้ A minor triad นะครับ มาเล่นบนคอร์ด C major 7 จะได้ sound เป็น C6 นะครับ นะครับ เป็น sound แบบนี้ก็คือ A minor คือตรงนี้ครับโน้ต A นะครับ Triad A minor เนาะเอาอย่างนี้ก็ได้ นะครับ ทีนี้ ก็จะประมาณนี้ในเรื่องของการสร้าง tension ถามว่าเอาไปใช้ยังไง อย่างเช่น ผมจะชอบใช้ประจำเลยคอร์ด C major 9 ใช้กับบนคอร์ดที่ 1 ของคีย์ อย่างเช่นผมจะลองเล่น position ง่ายๆนะครับ เป็น 2 5 1 บนคีย์ C นะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็เอามาเล่นเพื่อเติมสีสันเป็น tension เป็นการ harmonize คอร์ดได้ หรืออย่างคอร์ดC6 C6 ผมก็ชอบใช้บนคอร์ด 1 ส่วนใหญ่ นะครับ สลับกันกับ C major 9 ง่ายมากแค่เติมนิ้วก้อยเข้าไปกับปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับ C major 9 C6 นะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ต่อมา เรามาดูอีกว่า ถ้าเราจะสร้าง tension บน คอร์ด G7 บ้างนะครับ เขาบอกว่าจะสร้าง tension บนคอร์ด G7 บ้าง เราจะได้ tension อะไรบ้าง ก็สังเกตดูนะครับ ส่วนมากการ สร้าง tension บนคอร์ด G7 G7 นี้เป็นคอร์ด dominant เนาะ ส่วนมากเราจะชอบเห็นใช้ในการส่ง turnaround พวกเพลงบลูส์หรือว่าใช้ในการส่งเข้าคอร์ดที่ 1 ของเพลงพ็อปทั่วไป นะครับ ที่เรา รู้สึกอย่างนี้เพราะว่ามันมีโน้ตตัวที่ 7 ที่มันทำให้รู้สึกว่าอยากจะได้ยินเสียงในคอร์ดถัดไป มันเลยมีความรู้สึกแบบว่าอยากได้ยินเสียง อย่างเงี้ยนะครับ ในลักษณะเดียวกันอย่างนี้ก็จะมีโน้ตตัวที่ 3 นะครับ กับตัวที่ 4 เห็นไหมครับ พอเราเล่นโน้ตตัวที่ 3 เราก็อยากได้ยินตัวที่ 4 ก็คือโน้ต F นะครับ มันมีความสัมพันธ์กันตรงนี้ ตรงนี้อาจจะซับซ้อนนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เอาเป็นว่าเมื่อเราเจอคอร์ดที่ 5 อันนี้ผมพูดในคีย์ C นะครับ ก็คือ G7 เราจะสามารถเล่นโน้ตอะไรที่มันจะทำให้มีความเป็น tension ได้ ก็คือ นะครับ เรากลับมามองตรงนี้ครับ เขาบอกว่า Notice that is where every resolution triad you will find the note F หมายความว่าสังเกตดูว่า ทุกๆ resolution triad เนี่ย triad ที่มันไม่ได้เป็น tension เนี่ย เราจะเจอโน้ต F ตลอดเลย นะครับ ตรงนี้ นั่นหมายความว่าเราสามารถมาดูนี้ต่อ We then have to think about altered dominant chord เพราะฉะนั้นเราสามารถนึกถึงคอร์ด altered ได้ alteration คืออะไร alteration ก็คือ โน้ตที่ไม่ใช่ 135 ประมาณนี้ครับ หรือที่ไม่ใช่ 135 นะครับ ก็คือจะเป็นพวกโน้ต 7 9 11 13 พวกนี้ก็คือการพลิกกลับของคอร์ดกลับไปอีกรอบหนึ่ง บางที 9 ก็คือ 2 11 ก็คือ 4 13 ก็คือ 6 อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราพูดกันตรงนี้เนาะเขาบอกว่า when the ninth or fifth is raised เมื่อตัวที่ 5 หรือตัวที่ 9 เนี่ยมันถูก shift ขึ้นมาเป็นครึ่งเสียงนะครับเนี่ยเขาบอกว่า one semitone ครึ่งเสียง อย่างเช่นมันจะมีคอร์ดอะไรบ้างที่เป็นคอร์ดประเภทนี้ แล้วเราสามารถสร้าง tension กับมันได้เนาะ ก็มาดูที่คอร์ด G7 sharp 9 ก่อนนะครับผมก็จะเพิ่มตัวที่ 9 คือตรงนี้นะครับ ปกติ G7 เราจับอย่างนี้เนาะ มีตัวที่ 7 ก็คือตัวนี้ครับ แต่ว่านิ้วเราไม่พอเราก็ต้องจับอย่างนี้เอา ต่อไป C7 flat 9 A9 sharp 5 ผมน่าจะเล่นอย่างนี้มั้งนะครับ แล้วก็ B 13 flat 5 โอ้ C 13 flat 5 กดไงวะเนี่ย <laughs> B 13อ่ะ ถ้าผมเล่นผมเข้าใจอย่างนี้แล้วกัน แฟลตตัวที่ 5 เหรอ เออ เล่นไงล่ะ B major 13 flat 5 ก็ประมาณนี้มั้งนะครับ ใช่ไหม โอ้ หายากมาก แบบนี้ครับ อ่ะ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ชัวร์เรื่องคอร์ดว่ามันจะจับใน position ไหนเนาะ แล้วก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่ทีนี้ แต่นะครับ มันสามารถเอามาใช้ได้ดีเลยในการเล่นแนวสไตล์ neo soul Fusion นะครับสำหรับการใช้คอร์ดพวก Altered ทีนี้เมื่อเราเจอคอร์ด Altered เนี่ย เราสามารถใช้ Triad มาจากMelodic Minor หรือ Diminished Chord ก็ได้ Melodic Minor เล่นยังไง อย่างเช่น ผมเล่นบนคอร์ด C C7 flat 9 แล้วกันนะครับ เราสามารถใช้ C Melodic Minor Solo ได้ มันจะมีโน้ตที่มีความเป็นคอร์ดโทนของคอร์ด C major flat 9 อยู่นะครับ หรือ C7 flat 9 อยู่ หรือ C7 sharp 9 ก็ได้นะครับ หรือเราจะเขาบอกว่าอีกอันนึงมันสามารถใช้diminished scale ก็ได้ diminished scale ก็เนี่ยนะครับ ชิด ชิด ก็คือเขาจะส่วนมากเขาจะชอบพูดว่าเป็นครึ่งเต็ม ครึ่งเต็ม ครึ่งเต็ม ครึ่งนะครับ มันจะไล่ไปอย่างนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ ตรงนี้อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเราค่อยลองเอาปรับมาใช้กันเนาะ ทีนี้มันจะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ตอนไหนตอนที่เราฝึกกับเพลงหรือว่าฝึกกับคอร์ดที่เราจะพยายามจะ outside อย่างเช่นถ้าเราเล่น เห็นครับเราจะได้ยิน sound ที่มีความ outside ขึ้นมา มันเป็นเพราะว่าไอ้โน้ต tension ที่มันมาจาก การเล่นโน้ต alteration นี่แหละครับ ก็คือ sharp 9 flat 9 sharp 5 flat 5 พวกเนี้ยครับ ต่อมา สุดท้ายแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันยาก แต่ว่าเอาเป็นว่าผมแถม lick number 3 นะครับสำหรับการฝึก neo soul เนาะมาใช้นะครับต่อก็ยังเป็นเรื่องของการใช้ขั้นคู่ พวกการ harmony chord นะครับ พวกการทำคอร์ดโทนอยู่นะครับเรามาดู lick หมายเลข 3 พร้อมกันเลยครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้มันก็มีการเล่นขั้นคู่อีกแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ก็จะมีขั้นคู่1 2 3เป็นขั้นคู่3นะครับ ใช่ครับคู่3ก็เป็นคู่3ตัวหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมลองเล่นพร้อมกันกับเพลงดูแล้วกันเนาะ ประมาณนี้เนาะก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับจะได้ทำคลิปสอน guitar ในสไตล์ neo soul หรือว่าพื้นฐานดนตรีอีกต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ